มันจะเอาพี่เนทไปเอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกกูลูกกูลูกกูเอาละมึงเลี้ยงมึงเลี้ยงพวกมันไม่ได้หรอก
ไปมึงจะมายุ่งกูทำไม
baby ครับมาเร็วครับ baby ครับ โอ้ร้องทำไมครับ baby ครับมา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 โอ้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 ไม่ร้องนะไม่ร้องนะไม่ร้องนะ โอ้มึงจะงอแงทำไม ลูกเต้าเหล่าใครวะดิ้น ลูกเต้าเหล่าใครวะดิ้นตรงนี้เนี่ย โอ้มึงจะร้องทำไมมามาทีละคนทีละคนมาหนูหนูหนูอยากกินอะไรหนูอยากกินอะไรมึงมึงบอกกูสิมึงจะดิ้นหาพ่อ
ผัดกะเพรากะเพราหมูสับ
กระเพราพ่อเอานมไปกินมา baby ครับเอานมมากินมามาไปไปกินนมกินนมเอานั่งนั่งนั่งเร็วนั่งเร็วเดี๋ยวชงนมให้กิน หนูหนูนั่งสิหนูหนูเก้าอี้อ่ะมึงกดนั่งสิเออ baby เนทอ่ะป้อนนมป้อนนมหยุดร้องกินนะอามอามอร่อยไหมลูก กูถามว่าอร่อยเอาเลอะใส่กูอีกพ่อ อ่าเรียบร้อยเฮ้ยมึงอย่าซนดิมึงมานี่มานี่ baby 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 มานี่ baby มานี่เร็วๆ baby baby มึงเอาเรื่องของมึงนะเอานะอาปากอาปากอาปากเร็วเครื่องบินมาแล้วโอ้ หมูเด้ง ลูกกูนี่สุดยอดมากไอ้เหี้ยขี่หมูเด้ง ไปหนูเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำนะอยากไปว่ายน้ำไหม มึงจะงอแงหาโคตรพ่อ baby ครับ baby baby อยากเล่นน้ำไหม
อยากเล่นน้ำอยากกินข้าวด้วย
เด็กพูดไม่ได้
แหว
ปีกล้าขาแข็งหน่อยเร็วๆ จะร้องน้ำโขยลูกเก่งมากเก่งมากเลย เหี้ยละ มึงจะร้องน้ำโขย
แหว
เด็กเด็กบินได้ ลูกใคร
อยากกินข้าวอยากไปนอนอยากไปขี้อยากไปแปรงฟันอยากไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอยากไปอาบน้ำ เฮ้ย
เดี๋ยวแปรงฟันให้นะเดี๋ยวแปรงฟันให้อาปากอาปากเครื่องบินมาแล้วปู
โอ้ยการเลี้ยงลูกมันยากขนาดนี้นี่ขนาดในเกมมะเนี่ย The fuck? เหี้ยแล้วข้างหลังกูเนี่ย
ใครใครมันเบื่อวะมาเปลี่ยนไปเพื่อนเร็วมาเปลี่ยน โอ้ยเหี้ย มึงไปล้างท้องอ่ะหนูขี่หลังก่อนนะหนู กล้วยเด็กนี่มันป่วยแล้ววะกินข้าวกันนะมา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  อร่อยไหมครับอร่อยไหม มามึงเออมึงอย่าร้องนี่มึงมานี่มานี่มานี่อ่ะอยากกินนมเหรอมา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  มามาหมูเด้งมึงจะว่าสมควรเลย ไอ้ควายมามามากินนมมากินนมมึงอย่าดื้อดิไอเด็กขี้ เอาเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว บู งำ มามามารถรถยนต์มาแล้วรถยนต์มาแล้ว มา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  ผีเข้ามาเนี่ยอยากอาบน้ำเหรอแบบพาไปอาบน้ำนะหนูนะ โอ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงกล่อมให้ฟังนะนอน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  อันนี้นี่นี่อ่ะหนูหนู เออหยุดจามได้แล้วเออรู้แล้วว่าป่วยอ่ะ เออรู้แล้วมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอายาให้กินนะจะได้ไม่อ้วกแล้วอาม อาม อาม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 เออบอกกูทีว่าหายอ้วกแล้ว เออไปตายเลย โอ้ กูเหนื่อยอ่ะบนปากบนปากบนปากสามสองหนึ่งห้ามสำลักฟึบ อย่าอ้วกนะ มามามาหมอใส่มาแล้ว อร่อยไหมครับเบบีครับมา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  มารถอีแตนมาแล้ว มาหนูหนูหนูอยากได้บ้านแบบไหนอยากได้บ้านแบบไหนเอาบ้านชมพูไหมเอาบ้านชมพูไหม กูถามก็ตอบไม่ใช่ให้อ้วกอีเด็กขี้โอเค baby ครับ baby ไปไปเดี๋ยวพาเข้าบ้านกันนะนี่ไง สวยไหมหนูหนูหนูชอบไหมชอบไหมชอบไหมตอบเร็วตอบเร็วตอบสิ นี่ไงกดว้าวโอ้โห เดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์นะอยากเล่นไหมอยากเล่นไหมหนู หนูอยากเล่นเปล่า อ๋อคือคือไม่อยากเล่น ไม่กูจะพามึงไปเล่นมึงจะต้องฝึกความกล้าหาญเข้าใจไหมมึงโตแล้วมึงโตแล้วมึงต้องฝึก ไม่เป็นไรหนูแล้วหนูพร้อมยังอ่ะหนูสาม สองเอา baby ครับ baby พร้อมไหม baby baby เอาเร็วเร็วตอบเร็ว baby พร้อมไหม baby เฮียอะไรวะน่ะสามสองหนึ่ง baby ไปเร็ว baby เดี๋ยวกูเอาอีกตัวมาก่อน ไม่เอา baby baby อย่าเกเร baby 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 อย่าเกเรสิครับ baby baby ครับอย่าเกเรมาเดี๋ยวป้อนนมนะ baby นะ เก baby เอา baby กูหาย
อะไรวะ พ่อกูจะขึ้นไปเอายังไง
บักไปเลยเหี้ยมาไปออกไปหน้าบ้านออกไปหน้าบ้านเดี๋ยวพาไปเที่ยวออกมามามา มึงอยู่ให้เหมือนลูกคนได้ไหมนี่เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าหอคอยโดดนะเดี๋ยวพาไปนะไปเปล่าไปเปล่า
อ๋อ ดีเว้ย
มึงเอาจังวะอยากไปเดินแฟชั่นโชว์ไหม baby ไปไปเดี๋ยวพาไปเดินนะอ่ะหนูหนูอยากไปไหนกันระหว่างไปดูหนังกับแฟชั่นโชว์อยากไปไหนกัน อ่ะ baby ครับ baby ครับพร้อมไหมยังครับถ้า baby พร้อมออกมาได้เลยครับพร้อมถ่ายรูปเลยมาเร็ว baby ออกมาเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูป อืมอืมแชะ เอาเอา อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมสงบอารมณ์นะเข้าใจไหม baby เราต้องนิ่งๆนะทุกคนนะ baby เบ baby ปล่อยมันไปอะไรมึงมากับกูดีกว่าปะ มาเล่นบวกเลขกันดีกว่านะ baby นะเรามาเล่นบวกเลขกันดีกว่าสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ baby ครับสี่บวกสอง
ผมชอบเป็นนักเตะนี่ผมดำดูเหมือนนี่ ผมค่อนข้างเทสดีเปิดเพลงเฮาฟังของกุชชี่ ผมเหมาวีวีโคดักแบ็คร้องเพลงซูซี่ทำตาล้อโดเรมีวันนี้กับแบบแคปอีอยู่บนลิฟต์อยู่กับน้องอีอยู่บนลิฟต์อยู่กับน้องออยแล้วก็ปุ๋ยฟิลไลโจอี้บอย